คั่วพริกครับ
ตามด้วยพริก
มันหอมๆนะครับเนาะ แล้วมันหอม เราก็จะใส่หนูครับผมคั่วหนูตัวนี้ หนูนี่เขาก็จะซับเป็นแบบนี้นะครับนั่นแหละ ชิ้นๆนะครับผม อพอพริกได้ทีแล้วใส่หนูลงเลยครับ โอ้แม่คุณ นะครับ
คนพริกให้มันเข้ากับหนูครับ
น้ำด้วยน้ำล้างครกครับผม
ตอนนี้หนูก็เริ่มสุกแล้วครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับใกล้จะสุกละ เราสักพักก็จะเอาผักลงแล้วครับ
ครับหลังจากพักลง เราก็จะก้นมันเข้ากัน
หลังจากเอาผักลงแล้วครับพัก เดี๋ยวรอสักพักครับ รอน้ำผักออกครับ
แล้วเราก็จะใส่ ลูกโดดครับผมไม่ใช่
ใส่ใกล้ๆให้กัน
แต่ยังมาให้สุดเสือนะครับ
ครับเอาพริกลงครับ
นะครับลูกโดดครับผม
โดดครับ
นัก สุดก็จะใส่ข้าวคั่วครับเนาะ ทำเองควันก็เข้าครับหูดังหน่อย เราจะตักมาพักนะครับเนาะเราเดี๋ยวเราจะเตรียมห่อตองกันครับ
หลังจากคั่วเสร็จแล้วครับมาพักให้มันเย็นเดี๋ยวรอห่อนึ่ง เอาใบตองมาห่อครับ เดี๋ยวไปนึ่งอีกทีครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับวิธีการห่อตองครับ
ข้าวตัวน้อง
ห่อเสร็จแล้วเจ็ดตอกมัดเดียวเหมือนกันครับ ครับหลังจากที่ห่อเสร็จแล้ว ก็เตรียมเอามานึ่งไว้ครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหน้าตาห่อนึ่งหนู
เป็นแบบนี้นะครับ
หลังจากที่ห่อตองเสร็จแล้วจะมานึ่งต่อครับ
มันก็จะได้คือ ก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบห่อนะครับเนาะ
ประมาณสิบห่อครับ
ได้สิบห่อนู่น อ่าครับผม เดี๋ยวมาดูมาเราดูต่อซุปของกันนะครับ
เราติดตามตอนสุกครับผม มาดูกันครับ
นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ
หลังจาก
หลังจาก
นึ่งมาละ
เราไปดักหนูมาแล้วเรามาห่อนึ่งเสร็จปุ๊บก็มาใส่เยียน ใส่ปลาไหลเนาะครับเนาะ ก็ห่อนึ่งหนูมาเอามาชิมด้วยครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมดูครับ โอ้ยนี่ครับหน้าตาครับผมนั่นแหละ ชิมดูครับรสชาติเป็นจะได้ แซ่บหรือบ่แซ่บ
อืม เลย
เนาะ ครับ เอฟ ซี ครับผม ใส่ลูกโดดไปด้วยครับ พร้อมกับผัก กับน้ำลำไยครับ ขอแอบหน่อยนะครับ
อืมยกงาม
ครับ อืม อืมมาครับ กิน ละลายในปากเลยครับ มา